โอ้โห สีสัน powder coat
โอ้ยแสบตาว่ะ
ใส่แล้วล้อมันจะบินอย่างเดียวเลยอ่ะ
มันจะบินอย่างเดียวเลยครับนะครับ
ล้อมันไม่ติดพื้นน่ะ
โอ้โห
ล้อมันแข็งแรงแต่ไม่มีน้ำหนักอ่ะถ้าวันนี้ใครจะมาเสิร์ฟน้านะมึงถ้ามึงรถมึงไม่แรงจริงมึงเอากระดาษรองตูดด้วย ว่าตีเสียเลยนี่คันนี้ไปแนะนำคันนู้นนี่คันนี้ตัว
ทำไม คันนี้
ท็อปเลยตัวเด่นเลย
แล้วใครเป็นเจ้าของครับ
Record
เอโยอยู่กับผมเอ็กฟิล์มนะครับลุงเอ็กนะครับวันนี้แล้วก็มาอยู่ในงานผีตาโขนนะแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ภูเรือนะหลังจากขี่รถไปแล้วก็
ฝนตก
ฝนตกแล้วก็ พื้นที่เต็มนะตอนนี้น้องๆก็เรียกว่ามาจอดหลบฝนแล้วก็มารอมีหลายทีมงานนะมีทีมฟุกดงบนเรือมี KDR แล้วก็ทีมงานของเราสจนัมเบอร์วันจริงๆวันนี้นะผมอยากจะพาน้องๆทุกคนเนี่ยมาดูว่าในทริปหนึ่งเนี่ย มีคนใช้วงล้อเอสตองกันสักกี่คันกัน
แอบดูไปแอบดู
แอบดูกันดีกว่าแอบดูกันดีกว่า แต่ที่แน่ๆเนี่ยถ้าเป็นรถของค่ายเฮ้ย
เฮ้ยนี่ อันนี้ก็มาละ
มาไหม
อันนี้ไม่ได้เตรียมนะ
นี่เป็นล้อ MT นะสีน้ำเงิน
ไม่ได้ เตรียมไม่ได้ทีมงานด้วย
ใช่ใช่
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม
นี่ชอบ item ลับอันนี้มากเลยฮะ
เก็บเป็นถ่าย
cable tie อะ
เปล่าจริงเขาไม่รับหรอกเขาทำหลุด
มาดูกันต่ออันนี้เน้นเป็นหลักเป็นเนตองเลยนู่นดูคันสีเขียวๆกันแน่
นั่นก็ใช่เหรอ
เดี๋ยวพาไปดู
โอ้ยที่ดูแม่งแสบตาว่ะ
อันนี้รถของค่าย KDR นะเว้ย
ฮะ
ค่ายทาง KDR นะ
KDR เหรอไม่รู้
นี่ โอ้โห สีสัน powder coat
โอ้ยแสบตาว่ะ
นี่ก็เป็นล้อ MT อีกเหมือนกันนะ
ครับ
หน้า 1.2 หลัง 1.2 แต่ว่าเจ้าของแบบน่าจะยุ่งๆอยู่ แต่ว่าเราไปคุยกับคนนู้นดีกว่า
ใคร
โน่น
เขา
เพย์บอยรอยรัก วันนี้เขาเข้ามากับทางทีม KDR แล้วก็มีคันนั้นอีกเห็นไหม
เยอะ
สีส้ม
เยอะเยอะเยอะ
แล้วเขาครับสัมภาษณ์สักนิดนึงนะครับสำหรับ
ว่า
ทีม KDR ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
นักเขามากับทางทีม KDR วันนี้
มาผมมากับเต้ฮะเต้พิษโลก
ไม่เต้บ้านสวนหรือเต้พี่โล
ไม่เต้พิษโลกฮะเห็นเขาว่าของเต้เขาแรงไง
อ๋อ ใช่ไหม
ผมอยากรู้
วันนี้น้าเต้สนับสนุนอะไรนะเขาบ้างเดี๋ยวเอามา
ของจริงหรือของปลอมไม่รู้
เหรอ
อยากรู้ไง พวก 215
นะ
อัน
215
นี่คือของที่สนับสนุนเหรอ
โฆษณาหน่อย
อ๋อนี่น้าเต้ผลิตเหรอ
นี่
น้องชายครับ
น้องชาย
อ๋อน้องชายเอาโฆษณานิดนึง
ขายของหน่อยนะขายของ
ขายของหน่อย
น้ำ อร่อยอร่อยของแม่ไก่กุ๊ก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 อร่อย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 เนี่ย
วันนี้เพจวงล้อเอสตองเนี่ยมาออกทริปกับทางสจแล้วก็ วันนี้อยากจะมาสัมภาษณ์ทางทีมงานของ เต้
ครับ
KDR
ครับ
นะเต้ KDR นะครับแล้วก็นักข่าววันนี้มีเห็นที่จอดอยู่ในทีมก็มีหลายๆคันเลยที่ใส่วงล้อเอสตอง
ใส่อยู่พี่ใส่อยู่
ใช่ครับใช่อยู่
เป็นยังไงบ้างครับผม
มันก็โอเคดีครับ
ใส่แล้วล้อมันจะบินอย่างเดียวเลยอ่ะ
มันจะบินอย่างเดียวเลยครับนะครับ
ล้อมันไม่ติดพื้นน่ะ
โอ้โห
ล้อมันแข็งแรงแต่ไม่มีน้ำหนักอ่ะว่าของก็ดีจริงอ่ะ
กลมไหมกลมไหมกลมไหม
กลมเด็ก
กลมดิโอ้ยไม่ต้องห่วงครับวันนี้ นะเขานี่
จะใส่ก็บอกเขาบอก
อยากได้รุ่นไหนสีอะไรจัดได้หมด
เขาบอกจัดได้เลย
เดินทางมาตั้งแต่วันไหนครับผม
เมื่อวานเนี่ยครับ
เมื่อวานนี้
ครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็
เข้างาน
ไม่ได้ไปในงานเพิ่งตื่น
ยังไม่ <laughs> เพิ่งตื่นนะ
สายตลอด
แล้วก็ฝนก็ลงด้วยนะ
เนี่ยแหละเดี๋ยวจะรู้ว่ารถใครแรงเนี่ยแรงแรงเพราะน้ำฝนเนี่ยแหละ
นักข่าวบอกว่าวันนี้ถ้าใครแบบสนใจอยากจะมาเสิร์ฟนักข่าวเนี่ยนักข่าว บอกไปหน่อย
พร้อมถ้าวันนี้ใครจะมาเสิร์ฟนะมึงถ้ามึงรถมึงไม่แรงจริงมึงเอากระดาษรองตูดด้วย ว่าตีเสียเลย
ทำไม <laughs> ตีตูดเสียเลยนะโอ้โห
ตี ตีตูดเขียว
ก็เดี๋ยวผมพา แฟนคลับของแฟนเพจของร้อยตองไปดูก่อนว่าทีม KDR มีใส่
ได้พี่
ร้อยตองนะรุ่นไหนทรงไหนสีไหนบ้างนะครับ
ครับนี่คันนี้ไปแนะนำคันนู้นนี่คันนี้ตัว
คันนี้
ท็อปเลยตัวเด่นเลย
แล้วใครเป็นเจ้าของครับ
เต้
รถน้าเต้เองเลยรถน้าเต้แจกทรงเลยไหม
ครับ
มาดีกว่า ขออนุญาตนิดนึงฮะ โอ้โห อันนี้ที่แน่ๆนะเว้ย พวกเองดูไว้ก่อนเลย อันนี้เป็นท่อ limited เป็นท่อ limited ก่อนจะไปดูอย่างอื่นกูดูท่อก่อนเลย
ไม่แบบสไตล์นี้ไง
เดี๋ยวให้นาเต้เล่าให้ฟังกันดีกว่า
คลาสสิกคลาสสิก
ครับ
ท่อมาจากไหนครับพี่
เขาบอกว่าทำเองครับแต่อันนี้เป็นใบ test ไงแล้วมันแรงก็เลยยังไม่ได้แปะป้ายอะไร
ก็คือ โดยปกติเวลาเราจะพัฒนาสินค้าขึ้นมาเนี่ย ก็จะต้องแบบว่ามี
ครับ
prototype อย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับต้องลองก่อน test ก่อน
หน้าตาตอนแรกเนี่ยก่อนขายมันอาจจะไม่ได้สวย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แต่ตอนที่เรียบร้อยแล้ว performance ดีปุ๊บแล้วก็จะเอามาตกแต่งให้สวย
โอเคก็พ่นสีอะไรอย่างดีครับมีทั้งเลสมีทั้งอะไรครับ
โอ้โห คันนี้เป็น body ของ Wave X
ครับ
นอกจากจะมี GoPro ด้านหน้าแล้ว มี Q-Star อยู่ตัวนู้นแล้วนี่ คันนี้ ใช้วงล้อซองเป็นทรงห้าเหลี่ยมสีดำ
ใช่ครับ
ข้างหน้าเป็น 1.1 หรือ 1.2 พี่
1.1ครับ
1.1 แล้วล้อหลังฮะ
1.2ครับ
1.2 อันนี้พี่เอามาออกทริปนี่
ก็โอเคเลย
ใช้ขนาดทรงนี้เลย
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
แข็งแรงครับใช้ได้ใช้ได้น้ำหนัก60นะครับคนขี่
ใครขี่พี่ น้ำหนักคนขี่ 60ขี่ออกทริป
ใช่ครับ เอาอยู่เอาอยู่
แล้วสเปคเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างครับพี่
ลูก72ครับชัก9
72ชัก9
ครับผม
โอ้โห คือต้องบอกว่าทั้งเป็นรถทริป แล้วก็ใช้เครื่องใหญ่ด้วย
ใช่ ใช่ใช่ขี่เล่นได้
ยัง เอาออกทริป เรียกว่า ความทนของล้อรวมถึง
เครื่อง
เครื่องยนต์ด้วย
โอเค
คันนี้พี่ present หน่อยว่ามีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจน่าจับ็ตา
ก อันนี้ก็เป็นฝา4 วาล์วครับ
ครับ
เป็นฝาของ KDR เอง
เป็นฝา KDR เลย
ครับผม
ฝา KDR เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยในราคาที่จำหน่ายอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
ก็อยู่ประมาณ ถ้าไม่ทำอะไรเลยไม่เซ็ตไม่อะไรก็อยู่ 4,500 ครับ
อ่าฮะ
ครับลูก7ถ้าลูก72ลูกใหญ่อย่างนี้ก็อยู่ประมาณ 5,000 กว่า
อย่างคันนี้นี่วาล์วขนาดเท่าไหร่ครับผม
นี่27 24ครับ
27 24แล้วมี camshaft พิเศษด้วยไหมหรือโดยปกติใน4,500 นี่มี
ใช่แคม
cam ติดฝามันอยู่แล้ว
อันนี้เป็นแคมโรงงานที่ว่าของพี่ลงครับโรงงานมาร์ก็สั่งเป็นเบอร์ตัวเองเอามา
อ๋อ
test ครับแล้วก็เอาไปปรับ
ก็คือให้มันเข้ากับการ modify เครื่องของเรา
ใช่ใช่ครับให้มันเข้าเครื่องยนต์
ผมถามพี่เต้หน่อยดีกว่าว่าทำไมถึงเลือกใช้วงล้อตองในการออกทริปครั้งนี้ครับผม
ผมว่ามันสวยแล้วเขาก็ว่ามันแข็งแรงอ่ะก็อยากลองว่าที่เขาพูดกันจริงไหม
ครับ
มันก็โอเคครับมันก็จริงอย่างที่เขาพูดกัน
เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคือพี่เต้เนี่ยมีชื่อเสียงจากการทำเรียกว่า performance part เลยกัน
ใช่ครับ
อะไรซิ่ง
ครับ
นะแล้วก็ ตกแต่งสวยงามด้วยดูจากทรงรถที่จัดมาเนี่ยก็คือเรียกว่าดูดีมีสไตล์เลยดีกว่าใครเห็นต้องแบบว่าอยากลองขี่เลย
ครับ ครับ
ที่ร้านเนี่ยมีจำหน่ายล้อด้วยไหมพี่
ก็มีครับแต่ว่าเราไม่ได้เป็นตัวแทนหลักก็ซื้อมาแบบว่านิดหน่อย
ก็คือชอบทรงไหนอะไรก็ซื้อมาใส่รถเราแต่ง
ครับ ครับ ครับใช่
นี่ก็เป็นปั๊ม ฐานดำ
ใช่ฐานดำ
แล้วก็โช้คหลังนี่ความยาวเท่าไหร่ครับผม
320ครับ
นี่เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าพี่เขาขี่ออกทริปมาแล้วมันยังกลมอยู่หรือเปล่านะโอ้โหเว้ยแต่คันนี้ว่าน่าจะเป็นรถแข่งมาตลาด
ทำไม
มึงดูดิปาดยางข้างมาอย่างดี
เออว่ะ
<laughs> คือไล่น้ำหนักยางไล่ฮะ
ไม่ ผมนึกว่าแต่เขาเทโค้ง
อ๋อแบนโค้งถ้าแบนถึงนี่นะมึงเรียบร้อยแล้วเพื่อนเลย60องศาแน่นอนคือยางเรียกว่าปาดข้างปาดหลังเบิร์นมาอย่างดีเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่ายังกลมดีอยู่ไหมนะ นี่ ให้ดูที่ขอบนะเพราะว่ากับจุกของยางเห็นไหมเนี่ยขอบของยาง
ขอบยังตรงดีอยู่ครับ
ไอ้ตรง ขอบยังตรงดีอยู่ก็ ถือว่าผ่านนะเดี๋ยวดูล้อหน้าให้พี่เต้เขาหมุนให้ดูบ้างอ่ะ นี่ เป็นไง
เป็นไงฝืด
ล้อเนี่ยเปิดขนาดนี้เพราะว่าคือถ้าแหละเครื่องแรงๆเนี่ยบางที
จันดิสมันเบี้ยวครับ
น้องๆ อย่าไปทำล้อลื่นมากสำหรับรถแรงๆใช่ไหมต้องทำล้อให้มันฝืดเบรกไว้บ้างไม่งั้นมันจะเบรกไม่อยู่
รถแรงอยู่แล้ว
นะเวลายกคันเร่งอ่ะเอางี้ดีกว่าให้นาเต้ฝากร้านสักนิดหนึ่งสำหรับใครที่เป็น FC เพจวงล้อตอ็ง
ก ร้าน KDR นะครับอยู่จังหวัดพิษณุโลกใครสนใจนะครับอะไร
ครับ
เว็บ105ทุกรุ่นรถไฟฟ้ารถยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับก็ติดต่อได้ที่เฟซเต้อะไหล่ยนต์นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ก็ ใครอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงหรือออนไลน์เข้าไปตำกันได้เลยเดี๋ยวเราไปดูล้อ
ครับ
ที่ใส่มาในทริปคันอื่นกันต่อดีกว่า ไป
ทุกสนามไม่ต้องถาม We'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll kill this shit.